เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นบุกไปพ่ายแพ้ต่อ tottenham hotspur ศูนย์ประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเลยทำให้ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของรูเบนอาโมริมนะครับมีผลงานที่เลวร้ายมากๆจนแฟนฟุตบอลนั้นเริ่มที่จะไม่มั่นใจในตัวเองแล้วนะครับหลังจากที่มีสถิติแพ้ถึง สิบสอง เกมจากการลงเล่น ยี่สิบห้า นัดในซีซั่นนี้นะครับซึ่งใกล้เคียงกับฤดูกาลสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับผมจากการลงเล่นจำนวนเท่ากันแต่ซีซั่นนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกชั้นครับแมนยูไนเต็ดนะครับผมพ่ายแพ้ไปแล้ว สิบสอง เกมด้วยกันนะครับจากการลงสนาม ยี่สิบห้า เกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมซึ่งเป็นการพ่ายแพ้มากที่สุดนะครับนับตั้งแต่ฤดูกาลในยุคในช่วงยุค หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับผมจากการลงสนามในแมตช์ที่เท่ากันทับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากๆหลังจากที่พวกเขาออกไปพ่ายแพ้ท็อตแนมสเปอร์เมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับจากการลงแล้วก็ตอนนี้มีคะแนนเพียงแค่ ยี่สิบเก้า แต้มรั้งอันดับที่ สิบห้า ครับสำหรับความพ่ายแพ้ในเกมในเกมนัดนี้นะครับเป็นเกมนัดที่ สิบสอง ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นความใกล้เคียงกับฤดูกาลที่บอกไปก็คือปี เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นั่นเองนะครับแล้วก็แต่สิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่าเราก็ขออภัยครับแต่สิ่งที่ทางฝั่งของสาวกเรดอาร์มี่นะครับรู้สึกหวั่นใจก็คือสถิตินะในตอนนั้นตกชั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเทียบเคียงกับสถิติด้วยกันนะครับซึ่งในฤดูกาลนั้นเนี่ยพวกเขาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพ่ายแพ้ถึง ยี่สิบ เกมเสมอ สิบสอง แล้วก็ชนะเพียงแค่ สิบ เกมเท่านั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับลูกทีมของรูเบนอาโมริมก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่านะครับผมตรงที่พวกเขามีแต้มห่างจากโซนตกชั้นนะครับ สูงถึงสิบสองห่างถึง สิบสอง สิบสอง แต้มนะครับผมจากการมีโปรแกรมเหลืออีก สิบสาม เกมนะครับแต่ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งที่ดีได้ได้มากได้เร็วขนาดไหนเพราะว่าตอนนี้แมนยูไนเต็ดนั้นประสบปัญหาเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บมากๆนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นฤดูกาลที่แฟนผีนั้นโอ้โหปวดหัวจริงๆนะครับตั้งแต่ในยุคของเอริกเทนฮากจนถึงรูเบนอาโมริมณตอนนี้ก็ยังเขาเรียกว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้นแต่อย่างใดนะเวลานี้ก็จมอันดับอยู่ที่ สิบห้า ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่คุ้นชินกับสิ่งที่แมนยูไนเต็ดแฟนผีเคยประสบพบเจอนั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ